สวัสดีค่ะ ดาวเซลล่าค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไอ้เงินตัวมันเลยสั่งราคาบอกเฮียช่วย300,000อะไรผมต้องมาให้คุณ250,000สุดท้ายไอ้คนบอกไอ้เงี้ยผมให้350,000 350,000เดี๋ยวผมจ่ายให้เอง แต่ไอ้คนจนอยู่ก็หาผมเละเลยไอ้บอกว่าผมเป็นคนเลว ผมไปโดน นู่นนี่ผมเป็นหนังเถื่อน
คุณอาเปิดไม่ได้เหรอคะ
ไอ้เรื่องน้ำใจทำให้แต่
ค่ะ
แล้วมันก็บอกว่า ไอ้เรื่อง
ช่วยปัดเป่าให้ร้าย
มันบอกว่า มัน
ช่วยปัดเป่าให้ร้ายทิ้งสู่ไป
รู้ว่ามันเข้าเองได้เรารู้ แต่อย่างหนึ่งเรารู้ว่า จำแปลมา
แม่นาคเราไม่ใช่ใคร
ที่เรา
ต้องช่วยคนดีที่มีศรัทธาอยู่รอดปลอดภัยจากอันตราย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับเสียงปรบมือนะครับที่มอบให้แก่นักร้องสองท่านของเรา
ครับผมเดี๋ยวขึ้นไปอีกรอบแน่นอน
ครับผม
นะครับตอนนี้เรามาถึงช่วงสำคัญกันบ้าง
ลำดับต่อไปครับคุณเหยิน
ครับผมเราจะมาพบกับผู้กำกับ และ
ในเรื่องนี้
ครับแล้วก็โปรดิวเซอร์ของเรา
ครับผมเชิญเลยครับ
นะครับผมขอเรียนเชิญครับ นะครับผู้กำกับของเรานะครับ คุณวิจิตรธัญพันธ์และโปรดิวเซอร์ของเรานะครับคุณมินทิราธีรภูมิทัชพงศ์เสียงตบมือดังให้ทั้งสองท่านหน่อยคร
เยั
บ เดี๋ยว้พี่ปูของเราเนี่ยสวัสดีครับพี่
ดีครับพี่ปูสวัสดีครับ
นะครับเซแม่ทั้งเดินเลย <laughs> อ่ะโอเคตอนนี้ก็ความรอคอยของพวกแม่ๆ
ครับ
ที่มาถึง นะครับจากที่ผมโคตรเหนื่อยเลยเรื่องนี้
เหนื่อยนะ
เราสร้างมาจากจินตนาการนะครับวันนี้เราก็ประสบความสำเร็จนะครับ
ครับ ฮะ
ก็ไม่ต้องคุยกันนะครับแล้วก็มีเรื่องต่อๆไปนะครับขอเชิญพี่หนิงเลยครับอันนี้ก็โหช่วยเต็มที่เลยพี่หนิง
ครับ
นะครับโปรดิวเซอร์ของเรานะครับ ทำอะไรที่แบบว่าสมบูรณ์แบบเลยครับ
ครับ
เรื่องหน้า พี่หนิงไล่ผมออกแล้ว
เอาทำไมอ่ะ
เขาบอกว่ากูแม่งศัตรูเยอะ
สวัสดีครับตบมือดังพี่หนิงหน่อยครับ
เขาบอกกูศัตรูเยอะเขาไล่กูออกแล้วไม่เป็นไรไอ้เหี้ยกูไปขาย ขายของดีกว่า
ครับ
<laughs> โอเคแต่ว่ามีคุณเคนนะครับพอดีก็จะไปทำงานกับคุณเคนนะครับพวกสังหาริมทรัพย์นะครับก็เชิญคุณเคนนะครับตบมือให้คุณเคนนะครับเพิ่งบินมาจากไหนพี่หนิง
ครับ
สวีเดนนะครับตอนนี้ก็ คือตอนนี้บริษัทเราก็ค่อนข้างที่จะมีการลงทุนเยอะนะครับลงทุนของเรานี่คือลงทุนจริงๆแล้วก็มีน้องทัพทีมด้วย
ครับ
ที่จะมาช่วยบริหารคือตอนนี้เราก็ คือองค์กรของเรากำลังจะ แยกกันไปพี่หนิงจะไปทำหนังนะครับส่วนผมกับคุณเคนเราก็จะไปทำด้วยกันแล้วก็ ทัพทีมเขาก็จะไปทำ พวกโฆษณาละครนะครับอันนี้ก็เป็นมือใหม่หัดขับนะครับเดี๋ยวก็ลองดูไปนะครับหนังบริษัท88ก็จะดำเนินของมีพี่หนิงแล้วก็มีขวัญแล้วก็มีคุณดาวนะครับอันนี้เราก็ พี่หนิงมีอะไรที่จะคุยไหมครับ
ให้พี่กี่นาที
เดี๋ยวก่อน ไม่พี่หนิงต้องใจเย็นไม่พี่หนิงต้องใจเย็นเพราะแกเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งแกเพิ่งเข้าพรรคเพื่อไทย
ทำไมครับ อ๋อ
เฮ้ยไม่ห้ามบอก
เออ
พี่หนิงขอโทษทีเสือกบอกไปแล้วกูปากไม่ค่อยดีด้วยศัตรูกูเยอะโอเคคุณเคนดีกว่าเนี่ยคุณ
ครับ
มาคุณสปีกไทยได้ใช่ไหมโอเคพี่ผมอย่างนี้เราก็คุยนะคราวนี้ว่าคุณมีความรู้สึกยังไงที่จะเราจะมาลงทุนที่นี่แล้วจะมาทำอะไรคิดว่า ความหวังมากน้อยแค่ไหนคุณเคน
ตรงจุดนี้ผมก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ก็ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
อ๋อนะครับไทยแลนด์นะครับฝากเนื้อฝากตัวนะครับก็เข้ามาทำไฟแนนซ์ครับยังไงก็ฝากเยอะๆแล้วกันนะครับใครที่อย่างนี้นะครับอ่ะคราวนี้ ขอเชิญน้องทัพทิมนะครับเชิญน้องทัพทิมเชิญเต๋านะครับ เราสัมภาษณ์เลย
เรามาพบกับนักแสดง
เชิญเต๋าแล้วก็เชิญแคนดี้มาเลยครับ
ครับ
แคนดี้นะครับ
น้องเต๋าเศรษฐพงศ์ครับ
เชิญเต๋านะครับ
น้องทัพทีมมายลินครับ
ครับเชิญเลยครับอ้าว มาเลยนะครับ
เชิญน้องแคนดี้นะครับน้องกัปตัน
นะครับ
น้องบาเล่ขึ้นมาหมดเลยนะพี่
เรียกมาหมดเลย
นะ
เดี๋ยวมึงไม่เรียกหมดกูมีปัญหาอีก มึงเอาปัญหาให้กูฟังน้อยๆหน่อย
เชิญครับเชิญครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีน้องเต๋าครับเชิญน้องกัปตันนะครับน้องบัลเล่น้องโฟกน้องโฟกัสน้องต้นหอมน้องเซฟนะครับ
โอเค
น้องเอ๋ยนะครับน้องข้าวหอมน้องไบร์ทน้องเนเน่น้องลิซซี่น้องสตังค์นะครับน้องแก้มน้องชิโน
นะครับ
นะน้องไมเดียน้องมิ้นน้องหมอกเชิญทั้งหมดเลยนะครับผม
โอเคนะครับ
ระวังระวังลูก
ไม่เป็นไรไม่เวทีเขา save มาแล้วเขาบอกว่า30 คน
ครับ
อยู่ได้ นะครับเชิญนะครับอันนี้ก็จะมีบทบาทนะครับอันนี้จะมีบทบาทแต่ละคนนะครับเชิญทางนี้นะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะครับ
ครับ
จะได้เห็นเฮ้ยแซค
เอ้าขาไปเลยน้องแซคชุมแพโอ้โห
โอ้ ไปนั่งกับจักรเอ้ยไปนั่งกับคุณจักร
น้องแซคน้องแซค แม่ขาดจะได้ยังไงล่ะ
จักรเขาจะเป็นคนถ่ายภาพยนตร์เดี๋ยวเราค่อยคุยกันอันนี้แซคมานี่แซคมานี่
เอาไหม
โอเค มาแซคมาข้างนี้อันไหนพูดหน่อยนะอะไรนะมาข้างไหนนะ
มาข้างพี่ก็ได้ครับ
เรียก
มาข้างพี่ก็ได้ครับ
เรียกชัดเหมือนกันนะ
ครับผมก็สวัสดีนะฮะจะไปทางไหนเนี่ย โอ้ย
นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มพอสัมภาษณ์นี้เสร็จแล้วนะครับใครนักข่าวที่จะสัมภาษณ์คุณทัพทิมหรือว่า
โอเคครับ
พี่ตรงพี่เต๋านะครับโอเคนะครับคุณตอนนี้ก็แนะนำตัวนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเวทีเรา น้อยนะครับก็จะมีครับ น้องชื่ออะไรลืมไปแล้ว
ชื่อไบร์ทค่ะ
ไบร์ทนะครับอยู่การนะครับตอนนี้ ไม่มาจนลืมเลยครับชื่อไบร์ทนะครับตอนนี้ก็ไปเป็นนักร้องนะครับพ่อแม่ก็ให้ไปเป็นศิลปินนะครับตอนนี้นะครับน้องไบร์ทตบมือให้น้องไบร์ทเลยครับโอเคครับโอเคครับก็ โอเคนะไบร์ทนะครับ โอเคมาน้องต้นหอมนะครับตอนนี้ก็ไปเต้นอยู่นะครับตอนนี้ครับแม่แม่เบื่อ88ร่ำรวยนะครับชอบแซวลูกเขานะครับตอนนี้ก็เล่นเป็นน้องสาวเต๋านะครับอันนี้ก็หายไป3 อาทิตย์แล้วนะครับโอเคนะครับชื่อน้องต้นหอมนะครับ อ้าวน้องนี่ ตอนนั้นรถตุ๊กตุ๊กหายไปนิดเดียวนั่นเขาเรียกโฆษณานะหนูพ่อโวยวายกูใหญ่เลยอันนี้เป็นใบปิดนะลูกนะครับอ่ะไม่เป็นไรคนเราเข้าใจกันใหม่ได้นะครับอันนี้คือน้อง เดเด้นะครับเดเด้นี่พอถ่ายวัดมหาบุตรทีไรป่วยทุกทีเลยนะครับ2 รอบนะครับโอเคนะครับคราวนี้ก็ ชื่ออะไรครับ โฟกัสนะครับโฟกัสนะครับบ้านอยู่นครปฐมนะครับคุณแม่นะครับก็ยังร่วมงานกับเราอยู่นะครับโฟกัสมาอยู่นี่นะครับ แล้วใครกัปตันนะครับอันนี้กัปตันเล่นเป็นไอ้แดงนะครับกัปตันเล่นเป็นไอ้แดงนะครับ น้องบัลเล่นะครับคุณแม่มีโรงแรมกังสลองนะครับใครอยากจะไปที่บางละมุงก็แวะไปได้นะครับที่โรงแรมนี้นะครับ นะครับคุยกันเองนะครับอันนี้กันนะครับชื่อน้องบัลเล่นะครับใครอีกวะอ้าว น้องชิโนครับน้องชิโน น้องชิโนนี่คุณแม่ขายบ้านมือสองนะครับนิวเวทนะครับตรงนี้นะครับคุณแม่น้องชิโนนะครับก็เล่นน้องใบเดียนะครับน้องใบเดียมีนะครับมีเรื่องอะไรก็ฟ้องครูปูจนหูชาเลยนะครับจนบอกแล้วมึงไม่ต้องมาฟ้องกูแล้วโอเคนะครับตรงนี้ใครอีกวะ น้องเอ๋ยนะครับน้องเอ๋ยนะครับเป็นนักกีฬาแบดนะครับตอนนี้คุณแม่บอกให้ตีแบดอย่างเดียวนะครับตอนนี้นะครับเอ๋ยไป ดูเอามาน้องแก้มนะครับเดี๋ยวที่เอ๋ยน้องแก้มนะครับน้องแก้มนะครับตอนนี้นางแก้มครับก็เล่นอยู่แนะนำกันนะครับน้องแก้ม มาน้องใครอีกเอานี่ข้าวหอมอันนี้พ่อขายรถมือสองแม่เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับแต่อยู่เขตผมไม่คุณไม่บอกหรอกครับนู่นนี่นั่นนะครับน่ารักมากเป็นสาวสวยพ่อห่วงมากเลยครับพอโตเป็นสาวพ่อบอกกูไม่ไปไหนแล้ว โอเคตังมาสตังนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีเดี๋ยวดูผลงานครับส่วนสตังนี้ครับ คุณย่าก็มีอพาร์ตเมนต์นะครับอยู่20 ห้องมีรถบัสแล้วมีรถตู้นะครับตอนนี้ครับน้องสตังนะครับ ใครอีกอ้าวมาเดี๋ยวก่อนใครอีกใครอีก
แซคชุมแพครับครับผม
ไม่ใช่เดี๋ยวใจน้องเอามา มาไอ เซฟกูลืมชื่อหมดแล้วเซฟนะครับเซฟอันนี้เราก็จริงๆแล้วเซฟมันโอเคนะครับแต่เนื่องจากว่าเข้ามหาลัยปีหนึ่งนะครับเราก็เลยต้องแต่น้องมาเล่นได้ครับก็มาเล่นเหมือนแคนดี้เดี๋ยวดูนะครับว่าเซฟจะปล่อยพลังยังไงนะครับเพราะเขาก็อยากดูใช่ไหมเดี๋ยวกูรู้เอามาไอ้โฟกมา โฟกไอ้มิ้นออกมาได้ก่อนมาเผาแฝดที่ไม่ได้เรื่อง
มีแจกไหม
เอาละครับมิ้นหมอกนะครับตอนนี้ก็มาอยู่นะครับมาฝึกตัดต่ออยู่นะครับอันนี้ชื่อหมอกอันนี้ชื่อมิ้นนะครับถามว่าอยู่การแสดงมาก็ยังไม่ได้เรื่องนะครับโอเคไป เอามาโฟก ไอ้โฟกนี่ก็โอ้แม่ลงทุนที่หายเลยแต่ก็ยังไม่ได้เรื่องอยู่ดีนะครับเป็นเด็กที่ชอบเล่นอะไรเก่งๆแล้วก็โอ้ยเก่งไปหมดเลยจนครูปูไอ้หาแล้วมึงจะเกิดไหมเนี่ยเดี๋ยวพ่อแม่มึงก็มาด่ากูอีก
ครับผม
ทั้งหมดนี้ที่ครูปูเอ่ยชื่อมาเรียบร้อยนะครับเชิญลงไปหาผู้ปกครองได้เลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ ฝากเนื้อฝากตัว
แล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ไม่ใช่ก็อยากให้ดูหนังเดี๋ยวไปฝากกันอีกทีมานะครับสำหรับคนที่ได้จะได้เวทีได้เห็นแล้วเนาะเอาน้องมิสซี่ ลืมโอ้โหกูลืมแล้วน้องมิสซี่นะครับโอเคคุณแม่น่ารักมากโอเคครับพูดก็ไม่รู้เรื่องนะครับแต่คุณแม่ก็นะครับพยายามนะครับไปลูกไป ไปไหนโอเคคราวนี้ อ้าว
อะไรเนี่ย
แซก
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีแล้วโอ้
พอดี กูไล่น้องไปหมดแล้วเดี๋ยวเต๋าเบื่อ
ครับ เอาพี่เอามาพี่เอามา
ไอ้แซกกระซิบข้างหู พี่ปูอย่าให้พี่หนิงพูดนะเดี๋ยวแกนึกว่าอยู่ในสภา เดี๋ยวเขาไปเลยเขาไปแล้วไอ้เหี้ยเขาไปแล้วมึงไม่ได้หนังเรื่องนี้เอ้ยตังเขานะมึง
ครับ
คราวนี้ก็มาคุยกันนะครับ น้องแคนดี้เป็นไงบ้างครับเล่นหนังเรื่องนี้
ค่ะก็หนังเรื่องนี้สนุกดีค่ะ enjoy happy ค่ะด้วยความที่ หลายปีแล้วเราถ่ายมาหลายปีแล้วก็อาจจะมีลืมเนื้อเรื่องบ้าง อ๋อปีเดียว ตอนนั้นหนูหน้ายังกลมๆอยู่เลยนะคะตอนนี้เป็นสาวแล้วขึ้นนิดนึงแล้วค่ะก็รับบทเป็นแคนดี้เป็นน้องของพี่มาริโอโจ๊กค่ะ
น้องแคนดี้นี่ แม่เนี่ยผมเห็นเขามาตั้งแต่7 ขวบ ถูกต้องไหม เห็นตั้งแต่แม่ก็โอ้โหแบบสุดยอดเลยนะครับอันนี้นะครับผมก็ถือดีใจกับแม่เขาและดีใจกับความสำเร็จนะครับจะเข้ามาวงการต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ นะครับเรารักทุกคนนะครับอันนี้แม่เขา นะครับก็พยายามส่งเสริมนะครับ ส่วนดาวสเตล่า นะครับดาวสเตล่าอย่าเพิ่งแม่นาคอย่าเพิ่ง แม่นาคอย่าเพิ่งออกดาวสเตลล่านี่ก็เป็นลูกครึ่ง ลูกครึ่งกาฬสินธุ์ นะครับอ่ะมีอะไรจะฝากฝังเขาบ้าง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดาวสเตลล่านะคะ ในเรื่องก็รับบทเป็นครูดาวค่ะ ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สนุกมากนะคะ อยากให้ทุกๆคนติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะ
เชียร์กันด้วย
ขอบคุณค่ะ
โอเค ครับทีม นักแสดงหน้าใหม่ของบริษัทนะครับ88ร่ำรวยรู้สึกได้ไงที่เข้ามา88โอ้โหเหนื่อยไหมครับทัพทีม
ดีใจค่ะดีใจตื่นเต้นจริงๆต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ทับทิมกับพี่ปูมีโอกาสได้คุยกันมาก่อนตั้งนานแล้วว่าแบบอยากจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันเพราะว่าพี่ปูนะคะก็คือติดต่อมานานหลายปีแล้วแต่ว่าด้วยจังหวะด้วยโอกาสและเวลาต่างๆเราเพิ่งจะมาลงตัวกันที่เรื่องนี้
ครับผม ครับผม
นะพี่ปูสำหรับแม่นาคทะลุมิตินะคะเราก็เลยได้มาร่วมงานกันซึ่งต้องบอกว่าเป็นการร่วมงานที่สนุกแล้วก็มีความสุขมากๆเพราะว่าน้องๆทุกคนก็คือน่ารักทุกคนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกคนคือ support อย่างดีมากๆนะคะก็คือช่วยผลักดันน้องๆได้อย่างดีที่สุดเลยซึ่งถือว่าอันเนี้ยเป็นอะไรที่แบบน่ารักแล้วก็เป็นสิ่งสำคัญมากเลยในการที่แบบได้รับการผลักดันจากครอบครัวค่ะแล้วก็อยากจะฝากให้ทุกคนติดตามชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่ น่ารักอบอุ่นและสามารถดูได้ทั้งครอบครัวเลยและเป็นการตีความแม่นาคในอีกรูปแบบหนึ่งมันจะแตกต่างจากที่ผ่านๆมาที่เราเคยดูหนังแม่นาคกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะปกติแล้วทุกคนจะเห็นแบบแม่นาคออกมาหลอก ใช่ไหมแต่ว่าเรื่องนี้ด้วย
ใช่ แม่นาค
สิ่งที่พี่ปู เขียนขึ้นมาก็คือมาจากความศรัทธาในตัวของแม่นาคเราก็เลยได้ตีความออกมาในรูปแบบนี้นะคะซึ่งเราก็จะเห็นอีกมิติหนึ่งว่าแม่นาคเนี่ย ถ้าเรามีความศรัทธา เขาก็จะไม่ได้ออกมาในแบบที่แบบมาคอยหลอกหลอนทุกๆคนแต่จะออกมาแบบไหนให้รอติดตามกันในภาพยนตร์ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ตบมือเลยครับ ครับ และอีกท่านหนึ่งนะครับหนุ่มหล่อนะครับก็เพิ่งรับสมัครจากโอ้โหผมรับสมัครตัวนี้เยอะมากเลยครับคนนี้โอ้โหฝ่าจะผ่านแดนโอ้โห100
สวัสดีครับ
กว่าคน แม่กว่าจะได้เต๋านี่โคตรเหนื่อยเลย
กว่าจะออดิชั่นผ่านพี่ปูใช่ไหมฮะ <laughs> ผมต้องไปเล่นบักแสบก่อนเรื่องหนึ่ง <laughs> แล้วผมถึงได้เล่นเรื่องนี้
ของพี่หนิง ของพี่หนิง
ทำงานพี่ปูสนุกมากครับ แล้วก็น้องๆที่ค่ายนะครับ เด็กๆเก่งมากนะครับ แต่ละคนคือแบบเตะต่อยกันสุดยอดนะฮะที่บอกว่าไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องนี้ไม่จริงพี่ปูแค่แบบไม่อยากชมให้ทุกคนเหลิงกันนั่นเอง จริงๆทุกคนเก่งหมด
ครับ
นะครับ ทุกคนผ่านมาได้แล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวรอดูผลงานตัวเองนะครับ เมื่อกี้พี่ทับทิมพูดดีมากเลยว่า
ครับ ครับ
มุมมองของแม่นาคเนี่ยเป็นในมุมมองของพี่ปูถ้าเรามีความศรัทธาเนี่ยมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแล้วผมเชื่อว่าเรื่องนี้สนุกดูได้ทั้งครอบครัวจริงๆนะครับผมก็ฝากทุกคนช่วยโปรโมทด้วยนะครับแม่นาคทะลุมิติครับ
ครับมือให้ดาราหน้าใหม่ของผมครับ ดาราหน้าใหม่คนหนึ่ง แซคชุมแพอันนี้ก็คัด
ครับผม ใหม่มากเลยฮะครับ
คัดระดับ
อันนี้ก็
อันนี้ number one นะของค่าย
ครับวันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่3แล้วนะครับ ที่มีโอกาสนะครับ ทำงานร่วมกันกับพี่ปูแล้วก็น้องๆครับผมขอบคุณพ่อแม่น้องๆทุกท่านด้วยนะฮะที่คอยสนับสนุนแล้วก็คอยเอาน้ำ แล้วก็เอาน้ำปานะให้กับแพรนะครับผมว่าหนังทุกเรื่องฮะนอกจากความบันเทิงความสนุกสนานแล้ว หนังทุกเรื่องให้แง่คิดครับอยู่ที่ว่าใครจะ จับเอามุมมองนั้นๆไปใช้ครับผมสรุปเลยนะครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มีมุมมองแล้วก็แง่คิดดีๆมากมาย
ครับก็คือภาพยนตร์เรื่องนี้ตบมือให้แซคหน่อยครับคือภาพยนตร์เรื่องนี้จะไม่เหมือนแม่นาคทุกเรื่องภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นหนังจินตนาการและเป็นหนังความศรัทธานะครับแม่นาคจะไม่หลอนแม่นาคจะแบบ
ครับผู้เกียรติครับผม
เป็นตามฉบับของแม่นาคนะครับตรงนี้นะครับอ่ะพี่หนิง เชิญพี่หนิงนะครับตบมือให้พี่หนิงหน่อย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้แซคมันสะกิดผมว่าพี่ปูอย่าให้พี่หนิงพูดมากเดี๋ยวพี่หนิงนึกว่าอยู่ในสภา
ปูยังขาด แม่นาค
เจ็บนี่ไงให้พี่หนิงแนะนำ
เดี๋ยวก่อนแม่นาคพี่บอกอะไรหน่อยได้ไหม
ได้
พี่ร้อนมากเลยอ่ะเมเจอร์เปิดแอร์ให้เราไหม
ไม่ใช่พี่หนิงก็ไม่คุยเขาเองแล้วล่ะ
จริงเหรอร้อนหรือว่าพี่ใส่สูทอะยังไงอะ
ร้อน ใช่ไม่พี่หนิงจะเพิ่งถอด
หรือนักแสดงพี่แย่เลย
โอเคเดี๋ยวพี่หนิงโทรบอกเขาหน่อยแล้วกันนะ
ร้อนมากหรือว่าคนเยอะโอเค
บอกคุณปูเป้
อีกคน
อ่ะอีกคนนะครับแม่นาคทะลุมิติตบมือหน่อยครับ คนนี้ มีอะไรคุยอะไรปรึกษาอะไรไม่ได้เลยเพราะเขาจะยิ้มอย่างเดียวเฮ้ยขวัญคนนี้เป็นไงวะยิ้ม เฮ้ยขวัญไอ้นี่เป็นไงยิ้มเฮ้ยขวัญอยู่ๆไอ้นี่มาโหใส่กูเรื่องอะไรวะยิ้มเฮ้ยขวัญทำไมเด็กคนนี้เป็นไงยิ้มเป็นน้องที่ยิ้มอย่างเดียวเลยแล้วผมก็เลยมีความรู้สึกอ่ะโอเคคนนี้แหละแม่นาคทะลุมิติอ่ะแนะนำตัว
สวัสดีค่ะ ขวัญกชสรค่ะ แต่งตัวขนาดนี้คงไม่ต้องแนะนำว่าในเรื่องรับบทอะไร
นะครับ
รับบทเป็นแม่นาคค่ะ ก็ฝากแม่นาคเวอร์ชั่นนี้ไว้ด้วยนะคะ อาจจะไม่เหมือนแม่นาคทุกเวอร์ชั่น รับรองว่าเวอร์ชั่นนี้แตกต่างแน่นอนค่ะ ฝากด้วยนะคะ
โอเคครับตบมือหน่อยครับอ่ะเฮ้ยแจ็คพี่หนิงพูดแล้วนะ โอเคพี่ห
ไม่นิดเดียว
นิงเชิญครับ ไม่ใช่ตอนนี้ไปพี่หนิงเพิ่งอยู่ในสภาเอาอีกจะพูดเยอะ
นิดเดียวนิดเดียว ไม่พูดเยอะเยอะ พูดนิดเดียว
เนี่ยนะเดี๋ยวไอ้แซกมันจะ
ก็
พูดเลยพี่หนิงนิดเดียว
ที่สุดแล้วก็นักแสดงเราแล้วก็ปูพูดเกือบหมดแล้วพี่หนิงขอพูดนิดเดียว
โอเคครับ
ว่าเรื่องนี้ ที่เกิดเป็นแม่นาคทะลุมิติได้ก็เกิดจากความเชื่อ
ครับ
พอเชื่อแล้วเราต้องทำอะไรคะศรัทธา
ครับผม
ก็จะมีคนที่จะมาสื่อให้แม่นาคทะลุมิติออกมาก็เป็นดารานำสองคนนี่แหละที่น่ารักน่ารัก
ครับ ครับผมใช่ครับ
จะได้เห็นพี่หนิงไม่พูดเยอะเพราะว่าทีมงานเราทุกคนทำงานด้วยความตั้งใจถูกไหมคะผลงานจะออกมายังไงเดี๋ยวก่อนสิปูเดี๋ยวนิดนึงนิดนึงนิดนึงท่านประธานที่เคารพ
ครับ พี่หนิง ใช่ โอเค
นะทำงานด้วยความตั้งใจแล้วก็คิดว่าเราไปดูหนังเลยดีกว่า เพราะว่าไอ้ที่พูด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 ทุกคนเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นภาพ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองชมวันนี้ แล้วจากนั้นก็จบก็วิจารณ์ได้เลย
นะครับโอ้วิจารณ์ก็วิจารณ์เต็มเลยดิ <laughs> ใจเย็น
นะคะโอเคไหมปูพี่หนิงพูดไม่เยอะ แต่ถ้าให้เวลาอีกก็จะพูดต่อ
โอเค
ตอนนี้พูดแค่นี้ก่อนดีไหมโอเคไหมโอเค
นะครับอันนี้ก็อันนี้เดี๋ยวผมพูดนิดนึงพี่หนิงไปบอกเขาเปิดแอร์หน่อยเนาะ
ค่ะ ก็เมเจอร์คะขออยากจะให้เปิดแอร์ให้นิดนึงนะคะ
ไม่ต้องไปบอกปูเป้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรารับชมภาพยนตร์เรื่อง แม่นาคทะลุมิติเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับโอเคตบมือหน่อยครับ โอเคนะครับมีอะไรพูดไหมน้องเต๋า พูดแล้ว มีอะไรไหมในเมื่อเข้ามาอยู่3 เดือนแล้ว เดี๋ยวจะติดใจ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเรารับชมหนังได้เลยนะครับเชิญนั่งที่เลยนะครับแซคกูช่วยมึงได้แค่นี้นะ แซคบอกว่าอย่าให้พี่หนิงพูดเยอะนะพี่ปู